สวัสดีครับอ.รุ่งเรืองชาแนลนะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวพักเท้าวิบากนะฮะซิกแซกหูยึดนะครับ พักเท้าวิบากนะครับแบรนด์ของ ปารินยานะฮะปิรินยานะครับ เดี๋ยวจะเรียกแบรนด์ผิดแล้ว ปิรินยานะครับแบรนด์นี้เดี๋ยวผมแกะดูครับมาแกะดูกันนะครับ ข้างในมีอะไรบ้างนะฮะ ตัวนี้ผมสั่งแบบชุดใหญ่นะฮะชุดใหญ่มันจะมีหูยึดมาด้วย ชุดใหญ่จะมีหูยึดมาด้วยนะครับนี่มี พักเท้าสองข้างนะครับ เนี่ยฮะ แกะดูนะครับ ตัวนี้เป็นงานหนานะครับใช้เหล็กหนานะฮะ ตัวนี้มีสีบรอนซ์นะฮะแต่สีดำหมดนะครับตอนนี้สีบรอนซ์นะฮะ นี่เป็นงานหนานะครับ นะ ลายวิบากนะครับใส่รถวิบากใส่รถซุปเปอร์คัพนะฮะ ใส่รถซุปเปอร์คัพใส่รถ วิบากซุปเปอร์คัพหรือว่ารถมอไซค์ทั่วไปได้นะฮะที่ว่า ขับลงเลนลงโคลนนะฮะเวลาเหยียบมันจะไม่ลื่นนะครับตัวนี้เขาทำไว้สำหรับไม่ให้ลื่นนะฮะเวลารองเท้าเหยียบไปปุ๊บมันจะไม่ลื่น นะครับ เรามาดูอุปกรณ์นะครับอันนี้มีให้ซ้ายขวานะครับสองข้างนะฮะ แต่ผมแกะให้ดูข้างเดียวนะครับ ส่วนอีกอันนึง อันนี้ของเพิ่งเข้าเลยนะครับเนี่ย นี่ก็จะเป็นสลักนะฮะมีสลักแล้วก็มีสปริงนะครับเพราะว่าพักเท้าตัวนี้จะกดแล้วเด้งได้นะครับ ตัวนี้กดแล้วเด้งได้นะฮะ คือพับไปแล้วเด้งกลับได้ ก็จะมีสปริงมาให้นะครับ นี่ฮะ มีสปริงมาให้ด้านละ1ตัวนะครับแล้วมีสลักมาให้ด้านละ1ตัวนะครับ นี่ครับมีปิ้นล็อกมาให้นะครับ นี่ฮะปิ้นล็อกให้ด้านละ1ตัวนะครับ แล้วก็มาดูหูนะครับเนี่ยหูสำคัญนะตัวนี้ หูตัวนี้ถ้าเรามาทำเองมันก็จะลำบากนะฮะ สู้ซื้อแบบชุดใหญ่แบบนี้เลยดีกว่านะฮะ แพงกว่านิดหน่อยแต่ได้หูตรงเนี้ย2อันเนี่ย วิธีใส่ก็คือใส่อย่างนี้นะครับ เนี่ย ใส่อย่างนี้แล้วสลักใส่เข้าไป เอาสลักใส่เข้าไปนะครับ เนี่ยนะครับวิธีการใส่นะฮะ เราพับก็จะพับขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้ก็คือไปเชื่อมติดกับโครงนะครับตรงเนี้ย อันนี้คือไปแปะปุ๊บแปะเนี่ยแปะแล้วเชื่อมติดกับโครงได้เลยเชื่อมที่รถนะครับแล้วแต่เราจะไปเชื่อมตรงไหนที่เหมาะสมที่ว่าเราเหยียบพอดีอ่ะ เพราะว่าวิบากหรือซุปเปอร์คัพเนี่ยมันต้องแปลงอยู่แล้วใช่ไหม ก็คือเอาเนี้ยไปเชื่อมได้เลย แต่ถ้าไปใส่พักเท้ารถทั่วไปก็เชื่อมติดได้เลยครับพักเท้าจะเป็นแกนอย่างนี้แต่เราต้องตัดออกหน่อยนะฮะเอาเพื่อเอาตัวนี้เสียบเข้าไป แทนนะครับ ก็คือมันจะเป็นแกนอย่างนี้แล้วใส่แหวนแล้วก็ตัวนี้แปะเข้าไปแล้วก็เชื่อม ถ้าเป็นรถทั่วไปนะครับแต่ถ้าเป็นรถวิบากก็เขาจะพักเท้าเขาจะเป็นสเตย์ตัวสเตย์จะเป็นเหล็กอยู่แล้วเหล็กแบนอยู่แล้วตัวนี้ไปแปะได้เลยแล้วก็ตัวนี้ ไปใส่ได้เลยนะฮะส่วนสปริงก็ใส่ในนี้นะครับ สปริงนะฮะสปริงใส่ในนี้นะครับแล้วเอาแกนเสียบนะครับสปริงใส่ไม่ยากครับ เนี่ยครับ เนี่ยหูของเขาจะทำมาโดยเฉพาะนะลงตัวเป๊ะใส่พอดีเป๊ะไม่ต้องมาทำเองไม่ต้องมาเจาะรูเอง นี่ครับชุดใหญ่คือแบบนี้ฮะชุดใหญ่จะมีนะครับมีอุปกรณ์ให้ครบแต่ถ้าเป็นชุดเล็กก็จะมีพักเท้าตัวนี้มาให้อย่างเดียว ไม่มีหูมาให้นะถ้าชุดเล็กนะครับ แต่ตัวนี้มีหูมาให้ก็ดู เดี๋ยวลองมาลองใส่ดูนะครับ เดี๋ยวลองเอาสปริงใส่ดูนะฮะ สปริงใส่ดูนะครับ ดีการใส่นะครับเนี่ยฮะใส่อย่างเงี้ยนะครับเวลาพับขึ้นไปมันก็จะ งอขึ้นไปแล้วจะเด้งกลับ เนี่ยครับว่าใส่สปริงเข้าไป ผมก็เพิ่งลองใส่นะฮะเดี๋ยวต้อง ค่อยๆหน่อยหนึ่ง ลองเทียบก่อนนะครับ ปึ๊บ ตัวนี้เกี่ยว อ๋อนี่ครับ สปริงใส่ด้านในนะครับ วางสปริงลงไปให้ตรงแกนนะครับแล้วกดลงไปเลยครับ ผมไม่มีเครื่องมือ สปริงจะแข็งหน่อยนะฮะ เนี่ยครับใส่แล้วจะประมาณนี้แต่ผมไม่มีเครื่องมือ เนี่ยเสียบเลยข้างอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวต้องใช้คีมดัน ต้องใช้คีมดันเข้าไปนะมันก็จะดีดได้นะสังเกตเสียงไหมฮะ นะครับมันจะพับได้ ต้องใช้ไขควงนะใช้คีมบีบแล้วก็ดันแกนนี้เข้าไป บีบให้ตรงรูเนี่ยนี่มันยังไม่ตรงรู นี่ครับลักษณะใส่สปริงก็จะประมาณนี้สปริงเสียบเข้าไปในแกนนะฮะ สปริงเสียบเข้าไปในแกนตัวนี้ แกนในรูสปริงเอาแกนเสียบเข้าไปในรูสปริง แล้วก็ให้โหมด้านนี้แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นกิบล็อกมีให้ ในรูที่แกนจะมีรูนะฮะ ก็ใส่ปิ้นล็อกตัวนี้เข้าไป ใส่ตัวนี้เข้าไป หลายท่านต้องสงสัยว่าทำไมมันแพงนะฮะเพราะว่าตัวนี้มันมีหูให้นะครับ รุ่นที่ไม่มีหูถูกกว่านี้นะครับราคาจะถูกกว่านี้นะฮะ รุ่นที่ไม่มีหูนะครับราคาจะถูกกว่านี้นะ อันนี้เขามีหูมาให้พร้อมนะครับเราไม่ต้องมาทำหูเองนะครับทำหูเองก็ลำบากนะฮะเพราะว่า มันต้องมานั่งพับเหล็กนะฮะใช้เหล็กพับแล้วก็มาเจาะรูอีก เจาะรูก็บางทีก็เยื้องรูเยื้องก็จะไม่พอดี เพราะฉะนั้นซื้อแบบชุดใหญ่ชุดใหญ่แบบนี้จบเลยครับซื้อชุดใหญ่แบบนี้จบเลย คือเชื่อมอย่างเดียวเอาเนี่ยไปแปะที่รถแล้วเชื่อมได้เลยแล้วใช้งานได้เลย วางตำแหน่งให้ถูกให้สวยอย่างเดียว ซ้ายขวาดูด้วยนะครับเวลาใส่มันจะเอียงหน่อยนะฮะมันจะเอียงนะครับเอียงไม่เหมือนกันนะฮะ ซ้ายขวานะครับ นี่ฮะ งานสวยนะครับงานสวยงานหนานะฮะตัวนี้แข็งแรง เวลาล้มปุ๊บมันจะพับนะครับถ้าล้มปุ๊บจะพับเลย พับขึ้นไปมันมีสปริงข้างในฮะ มีสปริงให้มีแกนให้พร้อม นะครับตัวนี้ใช้งานดีมากครับ ตัวนี้เป็นสินค้าขายดีนะฮะตัวนี้เพราะว่าเขาผลิตมาโดยเฉพาะนะครับสำหรับ รถวิบากนะหรือรถซุปเปอร์คัพทั่วไป หรือใส่รถมอไซค์ทั่วไปก็ได้นะครับแต่ต้องเชื่อมนะฮะต้องเชื่อมตัวนี้เชื่อมกับเหล็กเท้า งานสวยนะครับ โอเคครับฝากกดติดตามกดแชร์กดหัวใจ ไว้นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวอะไรชิ้นไหนก็ กดติดตามไว้นะครับ ขอบคุณครับผม